สวัสดีค่ะ นี้เป็นอะไหล่สามห่วงนะคะ AE 100 ถึง 101 นะคะ หรือว่าใครใช้รหัส EE ก็ใส่ด้วยกันได้นะคะ ชุดโคมไฟหน้าเป็นขาวเพชรนะคะ อยู่ที่ชุดละ 2,499 บาทนะคะ เป็นงาน depo มุมเป็นครอบขาวนะคะ เป็นถ้วยขาว งานสวยๆนะคะ 2,499 บาท ฟรีส่งเอกชนนะคะ ส่วนชุดไฟท้ายบวกไฟทับทิมขาวแดงนะคะ อยู่ที่ชุดละ 2,699 บาทนะคะ ใครแยกก็ได้นะคะ ใครจะซื้อแยก ไฟท้ายขาวแดงคู่ละ 1,650 นะคะ เป็นงาน depo มีชุดสายไฟให้พร้อมนะคะ มีขั้วไฟนะคะ ไปใส่แทนของเดิมได้เลย ส่วนไฟทับทิมเป็นงานเทียบแท้นะคะ ชิ้นละ 1,299 บาทนะคะ กันชนท้ายเป็นงานพลาสติก ABS นะคะ อยู่ที่ชิ้นละ 1,000 บาท 1,350 รวมส่งค่าขนส่งเอกชนอยู่ที่ 350 นะคะ สนใจโทร 0935144961 นะคะ ขอบคุณค่ะ